สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมโบ๊ทอีกแล้วนะครับ ในช่อง MALONGDO ทุกคนครับและในวันนี้นะครับผมก็มีอุปกรณ์นะครับ เป็นสินค้าตัวใหม่ที่เราสามารถใช้ได้โดยที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลยนะครับผมนั่นก็คือเจ้านี่ครับนี่ Petrus นะครับผมเป็นเจ้าเครื่องทำไอศครีมนั่นเองนะครับ เป็นเหมือนไอติมผัดนั่นเอง เราสามารถทำเองง่ายๆเลยนะครับผมไม่ว่าคุณจะทำที่บ้านกับครอบครัวหรือว่าเป็นลูกๆเด็กๆนะครับ สามารถทำได้เลยง่ายๆมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าด้านในกล่องตัวนี้นะครับ เราจะได้อะไรมาบ้างไป unbox กันครับ ได้เวลามา unbox กันแล้วนะครับทุกคนเป็นของเจ้าตัว Petrus นะครับ พี อี ที ศูนย์ สาม ห้า นั่นเองนะครับ เจ้าตัวนี้เครื่องทำไอศกรีม นี่ทุกคนแกะมานะครับ หน้าตาด้านในจะเป็นแบบนี้นะครับผมที่เราเจออย่างแรกเลย น่าจะเป็นนี่ครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวในการทำไอติมผัดนั่นเองนะครับ เหมือนจากที่เราได้ดูใน YouTube กันนะครับ ที่เขามาทำแบบนี้อ่าผัดไปผัดมานะครับก็คือตะหลิวไอศครีมนั่นเองอ่าและต่อมาเป็นคู่มือสุดครูของเขาอีกแล้ว แน่นอนครับผมตัวนี้เป็นสินค้าของจีนนะครับ คู่มือก็ต้องเป็นภาษาจีนเหมือนกันครับผมไปดูที่ตัวเครื่องกันดีกว่า นี่ ตัวเครื่องนี่ประมาณ สิบ นิ้วได้ไหม สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นิ้วประมาณนี้นะ นี่นะครับ ตัวเครื่องของเขาก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ เป็นแผ่นอ่าสแตนเลสด้านบนนะครับผมด้านในของเขานะครับ ก็จะมีเหมือนของเหลวนะครับอ่าเป็นของเหลวที่เป็นตัวทำให้เป็นน้ำแข็งนะครับ เป็นสารนะครับผมและเครื่องของเขาก็เป็นสีขาวนะครับ สะอาดน่าดูนะครับ ดูแบบมินิมอลมากๆ สวยงามครับอ่าเจ้าตัวนี้นะครับผมถ้าเราจะใช้มันนะครับ ต้องนำไปแช่ช่องฟรีซนานถึง สิบสอง ชั่วโมงก่อน ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงขึ้นไป ผมว่ามันจะได้ผลดีมากกว่าที่เราแช่น้อยนะครับ ยิ่งแช่มากมันยิ่งเย็นไง เพราะว่าไอตัวอยากให้ตัวสารของเหลวที่อยู่ในเนี้ยมันเป็นน้ำแข็งก่อน พอมันแข็งเสร็จปุ๊บมันจะให้ความเย็นได้เต็มที่นะครับ แล้วก็พวกส่วนผสมต่างๆนะครับ ที่เราจะมาใช้ในการทำไอศครีมนะครับ ผมแนะนำว่าเราก็ต้องนำไปแช่ตู้เย็นก่อนให้มันเย็นจะได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ จะได้แข็งไวขึ้นเป็นไอศครีมไวขึ้นนะครับผมอ้าวอย่ารอช้าดีกว่าครับ เราต้องไป test กันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะนำตัวที่แช่ไว้เรียบร้อยแล้ว เอามาลองทำนะครับ และผมก็นำนมเปรี้ยวดัชมิลนะครับ มาใส่ด้วยนะครับผมวันนี้เราจะทำไอศครีมนมเปรี้ยวดัชมิลรสสตรอเบอรี่กันนะครับผมถ้าพร้อมแล้ว ไปดูตอน test กันเลยครับทุกคน เอาละครับทุกคนและตอนนี้นะครับผมก็ได้นำไอ้เจ้าตัวทำไอติมผัดไปแช่ตู้เย็นมาแล้วนะครับ สิบสอง ชั่วโมงนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับเขาบอกว่าต้องใส่ไม่เกิน แปดสิบ มิลนะครับถึง หนึ่งร้อย อันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับแล้วก็ใส่แค่พอดีนะครับไม่งั้นมันจะไม่ขึ้นรูปเป็นไอติมนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาลองทำไปพร้อมกันนะครับ นี่เราต้องเอานี้ออกมาก่อนด้วยครับนี่ครับ เขาแถมมาให้ที่ตัวแถมมาให้นั่นก็คือตัวผัดไอติมนั่นเองนี่นะครับทุกคน มา ได้แล้ว เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันตัดก่อน ก็กะประมาณว่ากำลังดีนะครับ โอเคมา ผมก็จะตักแล้วก็เทลงไปนะครับเราไปดูพร้อมกัน มาครับทุกคน เราก็จะมาผัดมันพร้อมกันอึ๊บ มาเทไปเลยนะครับบูด รอบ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  โอเค แค่พอเต็มถาดพอนะครับนี่ มาต้องรอมันเย็นก่อนไหม แล้วก็ปาดนี่เห็นไหมเริ่มเริ่มเหนียวแล้วด้านล่างทุกคน แล้วก็ปัดปาดไปนะครับ นี่เดี๋ยวเขาจะขึ้นเองนะมันเย็น อ่ะเดี๋ยวเรารอรอเขาค่อยๆแข็งนะครับทุกคน อุ๊ยเริ่มแข็งแล้วเป็นไง นี่ทำเหมือนในแบบร้านร้าน นี่ ไปทุกคนผัดไปเรื่อยๆ นี่ครับ ตรงไหนที่แข็งแล้วก็ขึ้นบนเอาน้ำที่ยังไม่แข็งลงไปโดนสัมผัสกับเหล็กด้านล่างนะครับเพราะว่าด้านล่างเขาจะมีของเหลวที่ทำให้เป็นให้ให้ความเย็นนะครับทำให้มันเย็นมากๆจนกลายเป็นไอศกรีมนะครับ มาทุกคนปึ๊บ โอเค ก็รอสักแป๊บ ไอศกรีมนมเปรี้ยวของเรากำลังมาแล้ว อ้าวรูดไปรูดไปฮึบ ทุกคนครับทุกคนครับนี่นะครับพอเสร็จปุ๊บใช่ไหมพอมันเริ่มมาเป็นเนื้อเราก็มาปาดให้มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมหรือคือเขาจะทำให้แบบว่าเครื่องตัวเนี้ยมันจะทำให้เนื้อแบบนมที่เราใส่ลงไปเนี่ยครับมันจะเริ่มแข็งตัวขึ้นเหมือนเราไปนาบกับความเย็นที่ติดลบอะครับมันก็จะกลายเป็นแผ่นน้ำแข็งนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ประมาณสักนาทีเดียวพอเลยผมว่ามันน่าจะเป็นรูปเป็นร่างได้แล้วนะตอนนี้มาตอนนี้นะครับเราก็จะเตรียมชามไว้เลยมีท็อปปิ้งด้วยคือกินไอศครีมต้องอร่อยไปเลยนะครับวันนี้ นี่นะครับตอนนี้ผมก็โอเคทุกคน เรามาลองแทะมันพร้อมกันเดี๋ยวแซะออกมาพร้อมกันนะครับนี่ทุกคนโอ้ นี่ครับ โอ้ทุกคน เป็นเนื้อไอศครีมเลยนะเป็นแผ่นเลยครับ อือหือดูสิ ว้าว ว้าวมาก อือหือ ก็คือแข็งแล้วอะครับ นี่ครับทุกคน โอ้โห เนี่ย เป็นไอศครีมแล้วนะ ตอนนี้ เย็นมาก เดี๋ยวมา อึ๊บ อือหือเขาแข็งมากๆเลยนะครับตอนนี้ นี่ โอเค มา อืม ทุกคนครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต นี่ เป็นไอศครีมเลยนะ อืม คือแบบว่าเขาเย็นชื่นใจมากอ่ะ คือเหมือนเป็นการว่าเราเอานมเปรี้ยวอันเนี้ย มาทำให้แบบว่าเย็นแล้วก็กลายเป็นไอศครีมโดยที่แบบว่ายังคงรสชาติของนมเปรี้ยวดัชมิลไว้ได้อยู่ทั้งหมดเลยนะครับ ถือว่า เครื่องนี้ผมถือว่า คือมันสนุกดีอะครับ เหมือนแบบเราได้ทำไอศครีมเองใช่ไหม แล้วเราก็สามารถทำกับเพื่อนครอบครัว หรือว่าใครที่แบบเอามาเป็นการเรียนรู้ให้กับลูกหลานก็ได้นะ คือมันเป็นการทำเวลาว่างให้เกิดประโยชน์สนุกไปด้วยได้กินได้อร่อยด้วยนะครับผม อืม โอ้โอเคล่ะ ก็เป็นไอศครีมได้จริงๆนะครับ เครื่องนี้ใช้เวลาไม่เกิน ห้า นาทีครับ ได้กินไอศครีมแน่นอนนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Petrus ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องทำไอศครีมที่ไม่ต้องชาร์จไฟนะครับผม แช่ตู้เย็น สิบสอง ชั่วโมงเอามาทำได้เลยครับ ทำได้ สามถึงสี่ รอบเลยนะครับผม เป็นไงครับสำหรับใครนะครับที่ชอบนะครับ อยากจะลองซื้อมาเป็นของตัวเองนะครับ ลองทำลองมีกิจกรรมร่วมกับครอบครัวในช่วงโควิดแบบนี้นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ เข้าไปเลือกสั่งซื้อได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมและมาลองดูนะครับ ต้องขอตัวลาทุกๆคนไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้โบ๊ทและมาลองดูด้วยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย